ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สี่เดือนตุลาคม
พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบหกถึงข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่านเพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ในท่าน และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่สิบหกข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่างไรก็ตามเราจะบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่านเพราะถ้าเราไม่ไปองค์พระผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาท่านแต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเศคาริยาบทที่สี่ข้อที่หก ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่านี่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเซรูบาเบลว่ามิใช่ด้วยกำลังมิใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละอาเมน
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และโลก พระเจ้าแห่งสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่และที่จะมีมา แม้เราจะยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจของเจ้า แต่เราก็เลือกที่จะสถิตอยู่ในเจ้า ลูกเอ๋ย จงครั่นคร้ามยำเกรงในฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของเราผู้ซึ่งสถิตอยู่ในเจ้าเถิดพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจไร้ขีดจำกัดได้ถูกประทานมาให้เป็นผู้ช่วยผู้หนึ่งของเจ้า พระองค์พร้อมเสมอที่จะมอบความช่วยเหลือแก่เจ้า สิ่งเดียวที่เจ้าต้องทำคืออธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านั้น เมื่อเจ้าเริ่มอยากที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของเจ้าเอง แทนที่จะพึ่งพาในเรา เจ้าก็กำลังเดินบนหนทางที่อันตราย จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราช่วยเหลือเจ้าในขณะที่เจ้าเดินไปบนทางแห่งชีวิต และอย่าได้ละทิ้งที่มาของกำลังความเข้มแข็งอันยิ่งใหญ่นี้ที่อยู่ในเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทางเธออธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว Mm-hmm. Oh, Jesus. Oh, thank you, yeah. Oh, yeah.